ไม่มีเสียงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังไม่ได้พูดนี่เอง เชิญค่ะเพื่อนค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าให้เรามี ให้เรามาเป็นลูก ของพระองค์
อาเมน
ที่ เราก็มีชัยชนะทุกอย่างค่ะ อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นลูก เชิญค่ะท่านต่อไปค่ะ หมดแล้วนะคะ เชิญค่ะผู้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ของหนูก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วย
อาเมน
ในพระองค์นั้น ทุกส่วนเป็นโครงสร้าง ที่ถูกเชื่อมต่อกัน และเจริญขึ้นเป็นพระวิหารเป็นวิหารเป็นวิหาร อันบริสุทธิ์ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
ก็ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณ เราทุกคนเนาะก็เป็นโครงสร้าง ถ้าเราตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมันก็ไม่เป็นโครงสร้างมันก็ไม่เป็นตัวเป็นตนเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สำหรับถ้อยคำสำหรับ พระวจนะเพราะว่าพระเจ้ามีชีวิตเนาะพระเจ้าก็เคลื่อนเราทุกคนไปด้วยกันเคลื่อนเราที่จะ
อาเมน
ให้วิหารของพระเจ้า ที่จะเป็นวิหารอันบริสุทธิ์
ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
และในพระองค์นั้นพวกท่านกำลังถูกก่อสร้างที่เราอภิปรายกันมา ทุกวันอภิปรายกันมาตลอดทั้ง คือตอนเช้าที่เราเรียนเราอภิปรายกันก็เราก็กำลังก่อสร้างขึ้นด้วยกันเนาะ
อาเมน ใช่ค่ะ
ค่ะ จบค่ะจบ
อาเมน ทุกเช้าที่เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันก็มีการเสริมสร้างกันและกันขึ้นกำลังก่อร่างสร้างขึ้นในเราอาเมน เชิญค่ะท่านต่อไปค่ะเชิญแม่พวงค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ารักเราและช่วยเหลือเรา พยุงเราขึ้น
อาเมน
ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมใจกันสามัคคีทำด้วยกัน
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้าแค่นี้ค่ะ
ค่ะอาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เชิญค่ะมีอีกไหมคะ หมดแล้วนะคะเราจะได้อธิษฐาน ปิดด้วยกันนะคะเชิญค่ะครูอ้อยเชิญค่ะ
ค่ะ ได้เกี่ยวกับว่า คำว่าลูกเนี่ย คือไม่ใช่ลูกกำพร้าเนาะ ลูกกำพร้าก็จะรู้สึกสำคัญตัวเองน้อย
อาเมน
พอมองอะไรคนนั้นก็ดีกว่าเรา มีการเปรียบเทียบมีอะไร คือเราต้องคือในส่วนของอ้อยเองเนี่ย อ้อยรู้สึกว่าความเป็นลูกนะมันพิเศษมากเนาะ เพราะว่าความเป็นลูกนะมันเป็นที่โปรดปรานนะ แต่ถ้าคริสตจักรนะยังอยู่ในวิญญาณแห่งลูกกำพร้านะ ก็จะมีการชิงดีชิงเด่น ก็จะมีการแย่งชิงกันก็จะมีการอิจฉาริษยาเปรียบเทียบหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเราจะมองกับคนอื่นว่าเราด้อยกว่าเขาเราไม่ดีเหมือนเขาอะไรเงี้ยเนี่ยคือวิญญาณลูกกำพร้าทำไมพระเจ้าอวยพรเรา น้อยกว่าคนนั้นอะไรอย่างนี้น่ะแต่ที่จริงน่ะวิญญาณแห่งความเป็นลูกของเราคริสตจักรพระสิริและชีวิตของเราทุกคนต้องเข้ามาอยู่ในเส้นแห่งการวิญญาณแห่งความเป็นลูกจริงๆ นะคะแล้วมันจะจัดการไอ้สิ่งนี้เหล่านี้ได้หมดเลยนะคะคือที่พูดนี่คือออยพูดเป็นภาพรวมนะว่าต้องออกจากวิญญาณแห่งการเป็นลูกกำพร้าแล้วเราก็จะรู้สึก เราจะรู้สึกว่าพระเจ้าน่ะ มันมองว่าเราเนี่ยพิเศษนะสำหรับ
อาเมน
พระเจ้านะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้อย่างหนึ่งคือข้อ22นะที่บอกว่า กำลังก่อร่างสร้างขึ้น ใน เป็นวิหารของพระเจ้าใช่ไหมคะ ในที่ประทับในสำนวนนี้บอกว่าเรากำลังถูกสร้างขึ้นฝึกที่จะถูกสร้างขึ้น ให้อยู่ในที่ประทับแห่งการทรงสถิตของพระเจ้า การทรงสถิตของพระเจ้าและที่ประทับของพระองค์ในทุกวันกับเรากับพระเจ้าน่ะ เมื่อเรา อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์เราจะถูกฝึกในอัตลักษณ์แห่งความเป็นลูกมากขึ้นมากขึ้น
อาเมน
นะคะที่จะอยู่ในพระกายที่อยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเราจึงแบบว่าให้เราได้รับการถูกฝึก
อาเมน
ทั้งอัครทูตผู้เผยพระวจนะที่จะมาชี้นำเราล่ะแล้วก็ตัวเราเองนี่ที่จะถูกฝึกที่จะ เจอสถานการณ์ใดในชีวิตเราจะเข้าไปอยู่ในที่ประทับของพระเจ้าอยู่ในพระสิริของพระองค์อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์เพราะว่าชีวิตของเราจะถูกฝึกในความเป็นลูก
อาเมน
แต่ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเรามาหาพระเจ้าเพียงแค่ศาสนาแต่ไม่ได้พบพระองค์หน้าต่อหน้าที่จะเข้าฝึก คือไม่ใช่แค่การนมัสการไม่ใช่แค่เราตอนเช้านะแต่ว่ามันเป็นทุกเวลาที่เราจะฝึกชีวิตของเราดึงเราไปจดจ่อที่การทรงสถิตของพระเจ้าดึงเราไปมองที่พระเจ้าแล้วอยู่ในพระสิริของพระเจ้านะคะในทุกเหตุการณ์อัตลักษณ์แห่งความเป็นลูกในเรามันจะทะยานขึ้นแต่ถ้าเราไปจดจ่อแค่ปัญหาจดจ่อที่เสียงคนอื่นจดจ่อที่ความคิดของเราเอง
อาเมน
ความเป็นลูกกำพร้ามันจะเข้ามาอย่างง่ายดายค่ะขอบคุณค่ะให้เราจดจ่อที่พระเจ้าให้เราเรียนรู้ในพระสิริของพระเจ้าในทุกวันและทุกเวลา
อาเมน อาเมน
เพื่อจะดึงเราให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอย่าดึงชีวิตของเราไปอยู่ในคำพูดของมนุษย์อย่าดึงชีวิตของเราไปอยู่ในปัญหาอย่าดึงชีวิตของเราไปอยู่ ในสถานการณ์ที่เราเจออยู่นะคะ
ค่ะอาเมน
เพื่อเราจะ รับอัตลักษณ์แห่งความเป็นลูกอย่างสมบูรณ์ถ้าเราพบพระเจ้าไม่ได้ ลูกกำพร้าในชีวิตของเราแต่ละคนมีนะคะแต่จะมากจะน้อยไม่เท่ากันความรักของพระเจ้าจะจัดการการทรงสถิตของพระเจ้าจะจัดการ การที่เราอยู่ต่อหน้าพระเจ้ามันจะจัดการความกลัวการเป็นลูกกำพร้าในเราออกไปนะคะจัดการนิสัยอะไรที่เป็นนิสัยลูกกำพร้าน่ะออกไปนะไม่มีใครสนใจฉันไม่มีฉันไม่สำคัญคนนั้นดีกว่าฉันเพราะเขาเรียนสูงเพราะเขาอนุอันนี้มันจะถูกจัดการทันทีเลยนะคะเพราะว่าในจริงๆของเราเนี่ยอัตลักษณ์ DNA ในความเป็นลูกในพระเจ้าเนี่ย มันจะผงาดขึ้นได้มันจะลุกขึ้นได้เมื่อเราอยู่ในการทรงสถิตในพระสิริหน้าต่อหน้าพบพระเจ้าแล้วคุณจะลุกขึ้นด้วยอัตลักษณ์ใหม่ของพระเจ้าให้กับเราขอบคุณค่ะ
อาเมน อาเมน ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องเราไม่ได้ต่างกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าบรรดาอัครทูตในพระคำของพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่ได้เรียนสูงไม่ได้จบสูงก็เป็นชาวบ้านเป็นชาวประมง คนจับปลา นะคะเป็นคน เหมือนกับก็อยู่ในที่ต่างๆแต่ว่าคนเหล่านี้ เมื่อพระเจ้าเมื่อพระเยซูอธิษฐานแล้วก็ไปเลือกมา ไปเลือกพระองค์ไปเรียกพระองค์ได้ให้12คนติดตามพระองค์แต่กระนั้นก็ยังมี1คนที่อายัดพระองค์ แต่จริงๆถามบอกว่าสาวกในรุ่นนั้น ก็ยังถามบอกว่ามีความผิดพลาดไหมมีเยอะแยะนะมีเยอะมาก นะ ก็บอกให้แม่อย่างยากอบกับ ยอน ที่เป็นพี่น้องกัน แม่ก็มาบอกพระเยซูมากระซิบพระเยซูว่าถ้าเป็นใหญ่ ให้ลูกฉันนั่งข้างขวาข้างซ้ายอะไรประมาณนี้ ก็ดูเหมือนว่าอยากจะเป็นใหญ่นะพระเยซูก็บอกกับเขาว่า ถ้าอยากเป็นใหญ่ให้เป็นคนที่ปฏิบัติรับใช้ จริงๆแล้วในภาพของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้เห็นภาพทั้งหมด ของการเป็นลูกแล้วจะเป็นยังไง เราอาจจะมองเพียงแค่ทำไมเรา ด้อยกว่าเขาทำไมคนนี้ใหญ่กว่าทำไมคนนี้ดีกว่าทำไมคนนี้ได้รับมากกว่าจริงๆแล้วนะคะการได้รับแบบไหนเนี่ยไม่ได้สำคัญเลย พระเจ้าได้ ให้เรารู้ว่า เราไม่สามารถจะเปรียบเทียบเราไม่อาจจะเปรียบเทียบเรากับคนอื่นเพราะเวลาเราเปรียบเทียบ เราดูเหมือนว่าดีกว่าเขาเราก็เย่อหยิ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเราด้อยกว่าเขาเราก็ท้อใจเราก็ถ่อมใจเราไม่ใช่ถ่อมใจเราก็ท้อใจแล้วเราก็ดูเหมือนว่า ดูถูกตัวเองแต่จริงๆแล้ว เราทุกคนเนี่ย ไม่ได้ต่างกันพระเจ้ารักเรา ทุกคนเหมือนกัน นะครับถ้าเราเป็นลูกเราก็เป็นลูกอาเมน นะครับถ้าเราเป็นลูกเราก็คือลูก ขอบคุณพระเจ้ามีใครอยากจะพูดอะไรหรอคะ เชิญค่ะกระแตค่ะ
ค่ะก็
โอเค
ได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะก็ได้ในข้อที่22ค่ะเพราะ เรากำลังถูกสร้างขึ้น ใช่ไหมคะไปด้วยกันหนูได้คำว่าด้วยกันมันเหมือนกับว่าพระเจ้าไม่ได้ลำเอียงที่จะแบบให้คนหนึ่งคนใดไปโลดโตแต่ว่ามันอยู่ที่คนนั้นว่าจะยอมกับพระเจ้าแค่ไหน เมื่อเรายอมกับพระเจ้าพระเจ้าก็สามารถทำผ่านชีวิตของเราได้อย่างรวดเร็วถ้าเรายังไม่ยอมพระเจ้าก็รอแล้วรออีกจนกว่าที่เราจะยอมจนกว่าที่เราจะเข้าใจจนกว่าที่เราโอเคพระเจ้าลูกพร้อมแล้วเนี่ยพระเจ้าน่ะไม่ได้ลำเอียงใช่ไหมความเป็นลูกเมื่อเราเป็นลูกพระเจ้ารักเราเท่ากัน
ค่ะ อาเมน
พระเจ้าไม่เคยลำเอียงว่าจะให้คนนู้นมากคนนี้มากมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่าเรากับพระเจ้าแค่ไหน เรา ให้พระเจ้าทำในชีวิตของเราแค่ไหนเรายอมกับพระเจ้าแค่ไหนเรายอมต่อพี่น้องแค่ไหน มันไม่ใช่ว่า เรา ใช่เราบางทีพอเหมือนกับที่พี่อ้อยพูดเหมือนกับว่าเราก็จะมองว่าคนนู้นคนนี้ นี่ใช่ไหมคะมันอยู่ที่เรามากกว่าว่า เราเข้าใจในความเป็นลูกแค่ไหน เมื่อเราเข้าใจความเป็นลูกเราจะไม่มองคนอื่นเลยว่าอุ๊ยคนนั้นดีกว่าฉันคนนี้ไอ้ ดีกว่าฉันอะไรเงี้ยคนนั้นได้มากกว่าฉันพระเจ้าอวยพรมากเขามากกว่าแต่จริงๆแล้วเมื่อเราเข้าใจความเป็นลูกนะ สิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรามันก็มากพอ โดยที่เราไม่ต้องไปอิจฉาคนอื่นเลยที่เราจะไม่มองเหมือนกับพี่อ้อยบอกว่าหัวใจลูกกำพร้าใช่ไหมเราจะไม่มีจุดตรงนั้นเลยถ้าเราเข้าใจอัตลักษณ์ของตัวเองถ้าเราเข้าใจความเป็นลูกเจ้าที่พระเจ้ามองเราที่พระเจ้ารักเราอ่ะมันขึ้นอยู่เรากับพระเจ้า
อาเมน
เมื่อเราเป็นลูกเราทำตัวให้สมกับเป็นลูกไหมตรงนี้ก็น่าคิดเมื่อเราเป็นลูกพระเจ้าบอกอะไรเราเราเชื่อฟังไหมเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไหมหรือเรายังอยากทำตามใจตัวเองเมื่อเรายังอยากทำตามใจตัวเองอ่ะเราก็จะเหมือนกับว่าพระพรที่คนอื่นได้อ่ะเราก็ไม่ได้รับเพราะว่าเราอยากทำคือเราทำตัวของเราเองเราทำตามใจของเราแทนที่เราจะฟังพระเจ้าทำตามพระเจ้าเคลื่อนไป
อาเมน
ในทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนตัวของเราอ่ะเราต้องจูนคลื่นของเรากับพระเจ้าให้ตรงกันแล้วเราต้องเข้าใจอัตลักษณ์ของตัวเราเองว่าเราเป็นใคร
ค่ะ
ในพระคริสต์เราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องมีความมั่นใจในความเป็นลูกแล้วเราต้อง คือเรากับพระเจ้าอ่ะอันดับแรก แล้วพระเจ้าก็จะสร้างคือคริสตจักรไม่ได้โตคนเดียวพระเจ้าต้องการคริสตจักรใช่ไหมคะพระเจ้าไม่ได้ต้องการแค่ใครคนใดคนหนึ่งแต่พระเจ้าต้องการทั้งหมดของคริสตจักรเพราะฉะนั้นพระเจ้าจะสร้างทุกคนขึ้นไปด้วยกันมันเหมือนกับว่า
อืม อาเมน
พระเจ้าก็รอคนไหนยังไม่ยอมพระเจ้าก็รอจนกว่าที่เขาจะยอม คนแต่ละคนกว่าจะยอมได้เนาะมาถึงโอ้ยบางคนหลายปีบางคนก็ยอมแบบง่ายๆบางคนก็แบบรวดเร็วมากมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะกับพระเจ้าแค่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอาลีค่ะเชิญค่ะ อาลีเปิดไฟมีอะไรไหมคะ ไม่พูด เชิญท่านต่อไปค่ะ หมดแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายท่านที่ไม่พูด แสดงว่าได้เหมือนกันไม่อยากพูดแล้วขอบคุณพระเจ้า เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะตรงนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเรากับใครเพราะว่าการเปรียบเทียบไม่ได้มาจากพระเจ้า พระเจ้ามีพระคุณให้กับเราเหมือนกันหมดนะคะ จะให้เราที่จะ รับเอาพระคุณแล้วก็เดินไปกับพระองค์ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเปรียบเทียบว่าเราด้อยกว่าใครแล้วก็ไม่ต้องเปรียบเทียบว่าเราดีกว่าใคร จริงๆพระเจ้าประทานพระคุณให้กับเราเสมอ นะคะ พระบิดาที่รักเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ สำหรับความรักของพระองค์ที่ประทานให้กับเรา พระองค์เรียกเรามาพระองค์เรียกเราให้เป็นลูกที่รักของพระองค์ พระองค์ได้ทรง กระทำกิจในเราให้เราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นคูริออสเราไม่ใช่เป็นเทคนอนที่เป็นลูกทั่วๆไปแต่เราเป็นลูกพิเศษที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ ให้เราทั้งหลายอยู่ในเวลานี้ เราทั้งหลายไม่ต้อง ดำเนินในการชีวิตของการเป็นทาส ไม่ได้มีปมด้อยที่จะ ต้องพยายามที่จะตะเกียกตะกายให้เป็นลูกแต่เราเป็นลูกแล้ว พระเจ้าได้ทรงยอมรับเราเป็นลูกของพระองค์แล้ว เพราะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะความจริงนี้ที่บอกกับเราว่าเราเป็นพลเมืองในแผ่นดินของพระเจ้า เป็นพลเมืองที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าที่ไม่ได้ถูกแยกออกไปแต่พระองค์ได้ทรง เตรียมชีวิตของเราทั้งหลายให้เราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในยุคนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้พระกายของพระคริสต์ กับเราทั้งหลายมีอวัยวะหลายส่วนซึ่งกันและกันด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันและกันเพื่อจะเติบโตขึ้นไปด้วยกัน ทำให้การเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณของเราได้ มีความเข้าใจมากขึ้นเติบโตขึ้น เราจะไม่ต้องเปรียบเทียบกันและกันและไม่ต้องดูถูกกันและกันพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ไม่ต้องไปอิจฉากันไม่ต้องพยายามที่จะแข่งกับใครและว่าพยายามดีกว่าใครแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นเราจึงรับเอาพระคุณของพระองค์และเราจะเดินไปในพระคุณของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สอนเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราให้เราเห็นให้เราได้ยินและเราเดินไปในพระคุณของพระเจ้าเสมอ เราขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องที่มาร่วมกันเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์ที่จะมาร่วมกันและก่อร่างสร้างกันขึ้นที่จะเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้คนทั้งหลายที่เห็นเราทุกคนเขาจะเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรา เขาจะ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งกันและกัน เป็นการประกาศพระคริสต์เป็นการประกาศให้คนในสังคมทั้งหลายที่อยู่รอบข้างเราได้เห็นว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ที่พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่ในเราทั้งหลายและพระองค์กำลังก่อเราทั้งหลายขึ้นพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวิญญาณแห่งความจริงพระวิญญาณที่ทรงเปิดเผยสำแดงให้กับเราเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้กับเราทั้งหลาย เราประกาศว่าเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำเราทั้งหลายต่อไปในทุกๆวัน ให้อยู่ ในพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่เข้ามาร่วมกัน ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมน